สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนชาว YouTube นี่ตามติดชีวิตรถไถฟอร์ดอีกวันครับ <laughs> ห้องกากากเลย เอ้ย โครงการปลูกยางพาราครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง เฮ้อ คือเสียงแนวนี้เนาะ ตั้นบ่ โอ้พี่น้องเฮ็ดลำบากอีหลีครับ นี่ละดินห่วยมันเป็นจังซี่ล่ะครับ ดินท่าม รถไถฟอร์ดมันก็เป็นจังซี่ล่ะครับ รถไถสมแฮงแต่บ่ได้เลย มันต้องรอจังหวะครับ น้ำก็น้ำหลายๆไปเลยครับ แห้งก็แห้งไปเลย ลำบาก <laughs> ห้องกากากแล้ว <laughs> เจ้าของหน้าก็เหย่าเก่งเยี่ยมอย่างเดียว พูดเบิ่งเผาน้ำมันถิ่ม เอ้ยเบิ่งพี่น้อง โอ้แต่ละต้นรถคักครับ โอ้กินขวดรถคือกินตะเกียงแฮง แนมบ่เห็นดอกยางแล้วครับ เริ่มสิก้มไปในกันเบิดแล้ว มวนแน่แต่เสียงทอนี่แหละครับ ครับก็มวนได้ละมันแห้งเลยรถคันนี้ เบิ่งรอหุ่นรอค้างนั่นจะสิว่าหมุนแหละ เออ เป็นตลอดบ่ครับ โอ้ก้มอูดลูดเลยหรอ เออ เอาคลิปนี้ก็อยากจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ จังใดก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยพี่น้อง